นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุปนียติชีวิต ปมายุง ชรูปนีตัสสะ นะเส นะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติโป สันติ เปขะเปโคติ บัดนี้จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูน สติปัญญาของท่านพุทธมามกะบริษัท แล้วจะได้น้อมนำไปปฏิบัติ โดยสมควรแก่ธรรมะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้ทรงเป็นนาถะของโลกทรง ตักเตือนชาวโลก โดยเฉพาะชาวพุทธมิให้ตกอยู่ในความประมาท ให้ทำที่พึ่งของตนเองเพื่อความสงบสุข ด้วยพระธรรมอันบริสุทธิ์โดยมีนัยยะหลายหลากตามสมควรแก่อุปนิสัยของเวไนยสัตว์ ดังพระพุทธดำรัสตอนหนึ่งซึ่งได้ยกขึ้นตั้งเป็นนิเขปบทแห่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อุปนียติชีวิต นัปปมายุงเป็นอาทิ ซึ่งแปลความว่า ชีวิตและอายุอันน้อยนี้ ถูกชรานำเข้าไป เมื่อสัตว์ถูกชรานำเข้าไปแล้ว ย่อมไม่มีเครื่องต้านทาน ผู้เล็งเห็นภัยในมรณะนั้น มุ่งความสงบพึงละโลกามิสเสียดังนี้ คำว่าชีวิตและอายุนี้ มีข้อที่ควรวินิจฉัยอยู่บ้าง คำว่าชีวิต ได้แก่ความเป็นอยู่ กำหนดรู้ด้วยการหายใจเข้าออก ต้องการขยายตัวผู้เป็นเจ้าของชีวิตให้เจริญเติบโตขึ้นโดยลำดับ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าชีวิตนี้สิงอยู่ในสังขารที่ต้องการสูบถ่ายสับเปลี่ยนดินน้ำไฟลมอยู่เสมอ ส่วนอายุนั้นได้แก่ระยะกาลของสังขารทุกประเภท เช่นคนสัตว์ทั้งมีชีวิตทั้งอายุ แม้ตึกบ้านอาคารที่ไม่มีชีวิตแต่มีอายุ ก็ต้องสูญสลายผุพังไปตามกาลเวลาเช่นกัน เฉพาะในพระคาถานี้ พระพุทธองค์ทรงหมายเอาชีวิตและอายุของคน เพราะทรงมุ่งสอนคนให้รู้จักประมาณชีวิตอายุของตนของตน แล้วจะได้บำเพ็ญบุญกุศล ด้วยความไม่ประมาท บาทพระคาถาแรกนี้พระองค์ทรงหมายเอาความเกิดกับความแก่ ด้วยพระคาถา ที่ตรัสว่า ชีวิตและอายุอันน้อยนี้ ถูกชรานำเข้าไป หมายความว่า ชีวิตของคนเราที่เกิดมานี้น้อย สั้นเหลือเกินไม่ยืดยาวไปเท่าไร ก็จะ มีอันจบลง ทุก ขณะ วินาที ใครๆอย่าได้หลงเข้าใจว่ามากยืนนาน แต่เรา ถ้าเรายังไม่ เฒ่าแก่เฒ่าชรา ยังไม่ถึงเวลาเข้าโลงก่อน อันที่จริงชีวิตและอายุนี้ แม้ไม่ดับไม่ขาดในขณะนี้ก็จริง ถึงกระนั้น ก็ยังถูกชราฆ่าเข้าไปใกล้ต่อความตายทุกขณะลมหายใจเข้าออก คือคนเราเกิดมาแล้วก็แก่ไปโดยลำดับตามธรรมดาของสังขารจะคัดค้านมิได้ ความแก่นั้นมีอยู่สองอย่างได้แก่ แก่ขึ้นและแก่ลง หรือแก่ปิดและแก่เปิดได้ในคำว่า ปฏิชนะชลาและอปฏิชนะชลา คนส่วนมากเมื่อเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวชอบแก่ขึ้น เร่งให้โตเติบใหญ่ ให้โตวันโตคืนโดย โตไม่ทันใจ ช่วยเสริมเติมแต่งให้ดูเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วขึ้น อย่างที่เรียกว่า ชิงสุกก่อนห่ามไปก็มี แต่ไม่มีใครชอบแก่ลง ถึงแก่ลงแล้วก็ยังพยายามไม่ให้ความแก่ลงนี้ปรากฏแก่สายตาของคนอื่น แล้วก็เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยที่จะปกปิดซ่อนเร้นให้มิดชิดได้ ดังคำที่ว่าเกิดแล้วจะห้ามแก่และเจ็บตายจะทำอย่างไรได้ เคยมีแต่ที่ไหน มีเกิดจริงก็ต้องมีแก่จริงตายจริงไปตามวิสัยกฎกรรมธรรมดาไม่มียกเว้น ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือนให้สตรีบุรุษคฤหัสถ์บรรพชิต พิจารณาเนืองๆตามในแห่งอภิณหปัจจเวกขณปาฐว่า อัทโคยาวตาสตานังอาคติคติจุติ อุปปติสเบสตาชลาธรรมาจรังอนัตติตา โดยที่แท้สัตว์ทั้งหลายบรรดาที่มาอยู่ไปอยู่เคลื่อนอยู่เกิดอยู่ ก็ล้วนเป็นผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ความแก่นี้ตามนัยนิเทศแห่งทุกขาริยสัจ ท่านจำแนกว่าได้แก่ความชรา ความคร่ำคร่าฟันหัก ผมงอกหนังเหี่ยวย่น เส้นเอ็นเป็นเกลียวความสิ้นเปลืองอายุความแก่เสื่อมไปแห่งอินทรีย์มีหูอื้อตาฟางเป็นต้น ในหมู่สัตว์นั้นๆของหมู่สัตว์นั้นๆ ความแก่ชนิดนี้แหละ เรียกว่าแก่เปิด ยิ่งอายุมากก็ยิ่งเปิดมาก อย่างที่เห็นกันทั่วไป เมื่อคนเรา ถูกความแก่นี้เล่นงานแล้วจะเอาอะไรมาต้านทานไหว เช่นฟันจะหักจะหลุดก็ต้องหลุดไป แม้จะใช้ฟันใหม่แทนก็ไม่ดีเหมือนของเดิม ผมจะงอกก็ต้องปล่อยให้งอกขาวไป ถึงจะขยันหายามาย้อมก็ไม่ได้ก็ได้ไม่กี่วัน มันก็งอกขาวโพลนอีกนั่นเอง เพราะไม่สามารถฝืนสังขารได้ตลอดไป ดังนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสบาทคาถาที่สองลองลงมาว่า ชรูปณีตัสสะณสันติตานา เมื่อสัตว์ถูกชรานำเข้าไปแล้ว ย่อมไม่มีเครื่องต้านทานดังนี้ ทั้งนี้ก็เพราะเมื่อคนแก่แล้วลักษณะของความแก่ คร่ำคร่าทุกอย่างก็ปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้น มิใช่แต่ความแก่เท่านั้น ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทยอยเข้ามาซ้ำเติมโดยลำดับ สุดกำลังจะต้านทานไหวในที่สุดก็ถึงจุดจบแห่งชีวิตและอายุ ที่เรียกว่ามรณะหรือตาย ฉะนั้นบาทพระคาถานี้ก็บ่งชี้ถึงความตายด้วย ความตายนี้ตามนัยยะแห่งนิเทศแห่งทุกขา ริยสัจท่านจำแนกว่า ได้แก่ความจุติความเคลื่อนความแตกทำลาย ความหายไป ความตายความม้วยมรณะ ความทำการะความแตกทำลายแห่งขันธ์ ความทอดทิ้งซากศพ ความตัดขาดซึ่งชีวิตินทรีย์ จากหมู่สัตว์นั้นๆของสัตว์นั้นๆความตายนี้จัดเป็นภัยอย่างร้ายแรงของสามัญชนมนุษย์ปุถุชนทั่วไป ไม่มีใครชอบเลย เพราะมันเป็นมัจจุราชคอยล้างผลาญสัตว์ทุกรูปทุกนามทุกคนทุกชาติ ให้หมดโอกาสที่จะบำเพ็ญความดีหรือหาความสุขต่อไปในโลกนี้ได้ เมื่อมานึกถึงความตายที่จะมาถึงตัว ก็รู้สึกใจหาย พอความตายมาถึงเข้าจริงๆก็ต้องละทิ้ง ทรัพย์สินสมบัติ ทั้งของรักของคนรักและเรือนร่างที่รักของเราไปจริงๆไม่ใช่เป็นความหลับฝันที่จะพลันตื่นขึ้นมา เห็นคนรักของรักในโลกนี้อีกต่อไป ทรัพย์สิ่งของของคนของตนที่เคยยึดถือว่าเอตังมะมะ ก็กลายเป็นของคนอื่นตนเองไม่ได้ ติดอะไรไป นอกจากบุญญกรรมและบาปกรรม ที่เคยทำไว้ในตอนมีชีวิตอยู่ โดยที่สุด ร่างกายสังขารก็ต้องปล่อยทิ้ง ไว้ทับถมพื้นปฐพี ไม่เป็นที่น่ายินดีของใครๆเลย แต่ใครๆก็มิอาจห้ามหรือขัด ผัดเพี้ยนผัดผ่อนประกันตัวต่อมฤตยูผู้ยิ่งใหญ่ได้สักคนเดียว คนเกิดมา มีประมาณเท่าไหร่ก็ตายไปประมาณเท่านั้นด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึง ตรัสเตือนให้สตรีบุรุษคฤหัสถ์บรรพชิต พิจารณาเนืองๆว่า อัตโคยาวตาสตานังอาคติคติจุติอุปปติ สัพเบสตามรณะธัมมามรณังอนัตติตา โดยที่แท้สัตว์โลกบรรดาที่มาอยู่ไปอยู่ เคลื่อนอยู่เกิดอยู่ล้วนมีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ดังนี้ การที่ทรงเตือนให้พิจารณาเช่นนี้ ก็เพื่อจะไม่ให้สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายจนเกินไป เพราะความตายเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่ถึงอย่างไร มนุษย์ปุถุชนก็ยัง ไม่วายที่จะหวาดกลัวสะดุ้งต่อภัยในความตายนั้น ด้วยเหตุฉะนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสเตือนต่อไปด้วยบาทพระคาถาที่สี่ที่สามและที่สี่ว่า เอตังพยังมรเน เปกขมาโนผู้เล็งเห็นภัยในมรณะนั้น โลกามิสังปะชะเฮสันติเปโค มุ่งความสงบพึงละอามิตรในโลกเสียดังนี้ ข้อความนี้ก็หมายความว่า บุคคลเมื่อ มาเล็งเห็นภัยในความตาย หรือ เห็นความตายว่าเป็นภัยต่อชีวิตและอายุอย่างมหันต์ดังกล่าวมาแล้ว ควรหาทางหลีกเลี่ยงภัยอันนั้นเสีย โดยมุ่งเอาความสงบเป็นเบื้องหน้า และพึงละโลกามิตรอันเป็นพิษในโลกให้สิ้นเชิง ทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าบุคคลมาเห็น ความตายโดยความเป็นภัยใหญ่แล้ว ย่อท้อหวาดกลัว ไม่กล้ากระทำกรณีกิจอันใด คอยแต่จะตายหรือรีบพยายามฆ่าตัวตายให้พ้นทุกข์ทรมานใจ ก็จะกลายเป็นผู้ประมาทขาดทุนในชีวิต ซึ่งเป็นกิจที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง อันที่จริงพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนให้มีสติระลึกถึงความตายว่าเป็นมหันตภัย ที่คอยล้างผลาญประโยชน์ในชีวิต แล้วให้รีบเร่งกระทำกิจที่ควรทำ ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อม ไว้รับสถานการณ์ที่จะบังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นั้น ดังที่พระองค์ได้ตรัสเตือน บุตรนายโคคาบว่า ปันนุปราโสวะนิดา ดานิสิ ยะ มะปุริสาปิจเตอุปัฏฐิตาแปลความว่า อุบาสกบัดนี้ ท่านเป็นผู้แก่งอม ราวกับใบไม้เหลือง ไปแล้ว พญายมราชคือความตายจักส่งจารบุรุษมาคอยดักจับท่านอยู่แล้ว ท่านตกอยู่ในข่าย เพ่งเล็งของพญายม เสบียงเดินทางคือบุญกุศล เพื่อเดินทางไปปรโลกของท่านยังไม่มีเลย อันหนึ่งแม้ศาลา กระท่อมที่พักในระหว่างทาง ท่านก็ไม่ได้สร้างไว้สักหลังหนึ่งเลย ท่านจงรีบทำ ที่พึ่งที่พำนัก คือศีลสมาธิปัญญาของตนไว้ จงรีบพยายามฝึกฝนตนให้เป็นคนฉลาดเสียเถิด อย่าได้ประมาทงมงายหลงประพฤติบาปหรือกรรมชั่วอยู่เลย ท่านจะได้เป็นคนมีใจสะอาดปราศจากมลทิน ไม่มีกิเลสเป็น พเนินเทินทึก จะเข้าไปสู่อริยภูมิอันเป็นทิพย์ ไม่ต้องเข้าถึงความเกิดความแก่ต่อไปอีกดังนี้ ในพระคาถานี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเตือนคนที่แก่ง่อม หรือแม้จะไม่ง่อม ที่เปรียบเหมือนใบไม้แก่จัด ถูกลมโยกกิ่งสะบัดไปมาหลุดร่วงจากต้นสู่พื้นปฐพี ว่าควรให้ระวังตัวไว้เสมอ เพราะรอบๆตัวนั้นมีเทวทูต คือความแก่ความเจ็บความตายมาคอยจ้องเป็นประจำทุกเวลา ไม่ช้าก็ตกเป็นเหยื่อของมัจจุราชไม่ต้องสงสัย ใครจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตาม ทางที่ถูกที่ดีควรรีบสะสมบุญกุศล คือคุณงามความดีมีทานมีศีลมีภาวนาเป็นต้น ไว้ให้มากเท่าที่จะมากได้ เพื่อจะได้เป็นเสบียงเดินทางไกลแสนไกลไปกับมัจจุราช ไม่ควรประมาทนอนใจ เห็นสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลก็เร่งทำบำเพ็ญให้มีขึ้นในตน เพราะบุญนี้แหละจะได้เป็นที่พึ่งของสัตว์ในปรโลกได้ การที่จะขอผัดพักผ่อนหยุดทำที่พักหรือหาเสบียงในปรโลกให้เหมือนกับในโลกนี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ต้องเป็นคนที่มีไหวพริบดีรีบฉวยเอาอริยทรัพย์ อันล้ำค่าไว้ให้เสร็จสรรพ ก่อนที่ความตายจะมาถึง จะได้ไม่ต้องเศร้าใจในภายหลัง บางทีอาจจะทำจิตตนให้หมดจดจากกิเลสมลทิน รู้ถึงภูมิแห่งอริยเจ้าอันสว่างไสวได้ ไม่ต้องเกิดแก่ต่อไปอีกก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้ที่เห็นภัยในความตาย มุ่งหมายเอาความสงบทางจิต ละโลกามิสกล่าวคือ เบญจพิธกามคุณอันได้แก่รูปที่สวยๆ เสียงที่ไพเราะ กลิ่นที่หอมระรื่น รสที่อร่อย สัมผัสที่ละเอียด นิ่มนวล อันยั่วยวนให้น่าปรารถนารักใคร่ชอบใจให้หลงไหลให้ติดอยู่ในชาติในภพ หาความสงบมิได้ อันความยุ่งยากทั้งหลายบันดาลมีในโลกรอบๆตัวเราไม่เว้นแต่ละวัน รวมทั้งตัวเราด้วยล้วนเกิดขึ้นจาก ความทะยานอยากแห่งใจที่หลงไหลไปยึดเอาในโลกามิสทั้งห้า มาเป็นอารมณ์นั่นเอง เมื่อยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจตัณหาแล้ว ก็จะพาให้เกิดภพเกิดชาติชราพยาธิมรณะโศกะ ความแห้งใจเศร้าใจปริเทวนา ความทุกข์กาย ไม่สบายใจความคับแค้นใจ แค้นมากๆจนน้ำตาไหลแค้นอย่างนี้ คนไม่เคยยิงปืนก็ยิงได้ ยิงตนเอง ตัวเองบ้างยิงคนอื่นบ้าง ทุกตารางไม่กลัว เจอแต่สิ่งที่ไม่น่ารักพลาดจากสิ่งที่น่ารัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวัง ยุ่งเหยิงไปหมดทั้งโลก แต่ถ้าเราไม่ต้องการความยุ่งยากทั้งหมดนี้ มุ่งเอาแต่ความสงบ คือสงบทางกายและทางจิต ก็พึงรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่ทำให้สังคม ไม่เป็นภัยแก่สังคม นึกถึงศรีจารวัตร ฝึกหัดสะกดจิตจากกิเลสมีราคะความอิจฉาริษยาเป็นต้น มีสติระวังใจไม่ให้เกี่ยวเกาะติดมั่นในเบญจพิธกามคุณ อย่างเด็ดขาด ประดุจหยาดน้ำไม่ติดในใบบัวฉันใด เราก็ไม่ควรทำใจให้ไปติดในอารมณ์มีรูปอารมณ์เป็นต้น ที่ได้เห็น แล้วฉันใด เมื่อไม่ติด จิตก็บริสุทธิ์ย่อมสงบหายุ่งเหยิงมัวเมาเป็นจิตที่สะอาด ประดุจผ้าฟอกขาว ผ่องใสสะอาด มีนวล ถึงอายุขัยก็ดับไปด้วยอาการดับแห่ง จริมกะจิตคือจิตดวงสุดท้าย ดุจไฟสิ้นเชื้อแล้วดับสนิทไปฉันนั้น รวมเนื้อความตามที่บรรยายมานี้ก็ชี้ให้เห็นว่า คนเราทุกรูปทุกนาม ที่เกิดมา สังขารร่างกายย่อมตกอยู่ในกระแสแห่งธรรมดา คือเกิดขึ้นแล้วก็แก่เจ็บ และดับขันธ์คือตายในระยะเวลาอันน้อย ชีวิตอายุเป็นของไม่เที่ยงแท้ไม่จีรังยั่งยืนไปถึงไหน ไม่มีใครสามารถแก้ไขอ้อนวอนค้ำประกันได้เลย เมื่อถึงคราวก็ต้องเป็นไปตามเรื่องราวของสังขาร ทรัพย์สินเงินทองยศศักดิ์บริวาร ไม่สามารถจะทำอะไรกับชีวิตอายุของคนเรา ให้ยืนยาวหรือน้อย สั้นต่างกันได้ มีกรรม ดีก็มีอายุยาว ใครมีบาปก็อายุสั้น แต่สุดท้ายที่สุดก็ต้องตายเหมือนกันทั้งหมด ไม่มียกเว้นแม้แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่างกันแต่คนฉลาดและคนไม่ฉลาดเท่านั้น คือคนไม่ฉลาดมองเห็นความไม่จีรังของแห่งสังขาร แล้วปล่อยปละการงานที่จะพึงทำเสียทั้งหมด ส่วนผู้ที่ฉลาดย่อมไม่ประมาทนอนใจ ยิ่งเห็นภัยในความตายแล้ว ยิ่งรีบทำคุณงามความดี ที่เห็นว่าจะเป็นเกาะเป็นที่พึ่งของตนไว้เสมอ สิ่งอันใด จะเป็นสาเหตุแห่งความยุ่งยากไม่สงบสุข ก็พยายามสละปล่อยวางสิ่งอันนั้นเสีย ไม่หลงยึดติดมั่นด้วยอำนาจตัณหาว่า เอตังมะมะนั่นของเรา ด้วยอำนาจมานะว่าเอโซหมัสมิ เราเป็นนั่น ด้วยอำนาจแห่งทิฏฐิว่าเอโซเมอัตตานั่นเป็นตัวตนของเรา แต่นั้นก็พลันถึงความสงบแห่งจิต อันเป็นยอดของความสงบในพระพุทธศาสนา เพราะความสงบอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ด้วยเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงประทานพระพุทธโอวาทตักเตือนพุทธบริษัทให้หมั่นระลึกถึงชีวิตอายุ ว่าจะต้องแก่เจ็บตาย และให้รีบบำเพ็ญบุญกุศล ให้ละบาปอกุศล ตั้งต้นแต่โลกามิส ด้วยพระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นแห่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อุปนียติชีวิต มัปปามายุงเป็นอาทิ แปลว่า ชีวิตและอายุอันน้อยนี้ถูกชรานำเข้าไป เมื่อสัตว์ถูกชรานำเข้าไปแล้วย่อมไม่มีเครื่องต้านทาน ผู้เล็งเห็นภัยในความตาย มุ่งความสงบพึงละโลกามิสเสีย พระธรรมเทศนา มีอธิบายดังพระนามานี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้